สวัสดีครับ เข้าครัวเห็นแล้วครับผมกับครัวบ้านๆกับชายติ่งครับผมที่เดิมบรรยากาศเดิมๆครับผมวันนี้ผมจะทำนี่ครับผม ต้มโคล้งปลาดุกย่างครับผมนี่ครับผมต้มข้างต้มโคล้งปลาดุกย่างนะครับเนาะมีอย่างพองนะครับเนาะมีปลาดุกย่างครับผม มีข่าครับตะไคร้ครับใบมะกรูดครับแล้วก็มะเขือส้มเนาะแล้วก็มีเห็ดฟางครับผม แล้วก็ มีพริกขั่วครับผมแล้วก็พริกขี้หนูครับผมแล้วผมใส่ใบกะเพราด้วยนะครับแล้วก็ ต้นอ่าผักชีใบผักชีฝรั่งครับผมไปเอาไปทำกันเลยครับผม นี่น้ำเดือดแล้วครับตอนแรกผมก็จะใส่ข่า ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนนะครับผมผมจะเอาเพื่อเอาน้ำให้มันหอมๆกินตะไคร้กินใบมะกรูดครับผมแล้วก็ผมเอาซุปก้อนลงไปเลยครับ รอกันนะครับผมผมปิดฝาก่อนครับผม อ่ะได้แล้วครับ กินตะไคร้กินใบมะกรูดข่าออกแล้วครับผมตอนนี้ต่อไปปุ๊บผมก็จะเอาเห็ดฟางกับปลาดุกย่างลงเลยนะครับเนาะดับแรกผมเห็ดฟางลงกันครับ นี่ครับ ทำง่ายๆครับเหมือนคล้ายๆต้มยำนะครับผม ไม่ผมใส่น้ำมะขามอย่างเดียวนะครับ ปลาดุกย่างใส่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับผม มาแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดไฟ เอ้ยปิดฝาครับ อ่ะเปิดฝาหม้อนะครับผม นี่ครับ ได้แล้วครับ ทีนี้เขาก็ใส่ มะเขือส้มใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับใส่มะเขือส้มลงไปก่อน ใส่เลยครับพอปลามันสุกเรียบร้อยครับผม เราใส่พริกแห้งครับนี่ครับใส่พริกแห้งใส่ ไอ้นี่ลงไปครับ อ่า เดี๋ยวครับ ทีนี้เอาปิดฝาครับปิดฝารอให้ผักมันยุบให้พริกกินพริกมันหอมก่อนนะครับเนาะอ่าปิดก่อนครับ มาทีนี้เขาก็ปรุงเลยนะครับผม ใส่อูมามิครับผงอร่อยครับใส่ไปครับแล้วก็เติมด้วยน้ำมะขามครับนี่มะขามเปียกนะครับ ใส่สองสองช้อนโต๊ะเลยครับ แล้วแต่คนชอบเปรี้ยวหรือชอบไอ้นี่นะครับเนาะ ครับนี่ นะครับ โอเคปิดฝาอีกรอบหนึ่งครับผม เรียบร้อยแล้วครับปิดฝาก่อนครับ มามาครับผมปิดแก๊สเลยนะครับผม ตักครับตอนนี้ก็ตักเสิร์ฟครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมต้มโคล้งปลาดุกย่างครับสูตรครัวบ้านๆกระชายตีครับลองไปทำกันดูนะครับเหมาะขนาดครับผม นะครับ